บางทีคุณอาจเคยรู้สึกแปลกๆ ซึ่งก็คือการได้เห็นฉากบางฉากที่คุ้นเคยมาก ทั้งที่แน่ใจว่าฉากนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน หรือแม้แต่ไม่เคยเห็นมาก่อน คุณเคยไปไหม คุณเคยเห็นฉากนี้ไหม ไม่ว่าจะเป็นอนาคตหรืออดีตของคุณ มาหาคำตอบกันในวิดีโอนี้ ปรากฏการณ์นี้พบบ่อยมากทั่วโลก ไม่เพียงแต่ในประเทศตะวันออก มันมีมาตั้งแต่สมัยโบราณ ไม่นานมานี้ตามหลักฐานจากงานวรรณกรรมโบราณมากมาย กล่าวถึงปรากฏการณ์นี้ และยังเกิดขึ้นทั้งในคนที่เชื่อฝังใจ เช่นเดียวกับผู้ที่เชื่อในวิทยาศาสตร์เท่านั้น ปรากฏการณ์นี้มีชื่อว่า เดจาวู ซึ่งเป็นคำภาษาฝรั่งเศสที่แปลว่าเคยเห็น เพื่ออธิบายปรากฏการณ์นี้ มีการหยิบยกทฤษฎีขึ้นมามากมาย ประกอบด้วยหนึ่งคือทฤษฎีของจักรวาลคู่ขนาน ตามสมมติฐานนี้มีจักรวาลคู่ขนานมากมาย นั่นคือเหมือนสำเนาของกันและกัน ในแต่ละจักรวาลมีดาวเคราะห์ที่คล้ายคลึงกัน คนที่คล้ายคลึงกัน และชีวิตที่คล้ายกัน ความแตกต่างเพียงอย่างเดียวคือเวลา ดูเหมือนหนังเรื่องเดียวกันแต่ฉายในที่ต่างๆกัน ในเวลาต่างกัน ดังนั้นทุกฉากในภาพยนตร์จึงเหมือนกัน มนุษย์เราแต่ละคนอาศัยอยู่ในจักรวาลเหล่านั้นทั้งหมดเนื่องจากความแตกต่างของเวลาบางครั้งเรามีความเกี่ยวข้องกับจักรวาลเก่าเล็กน้อยซึ่งชีวิตของเราเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ด้วยเหตุนี้ แต่ก็มีหลายฉากที่เราพบว่าคุ้นเคยแม้ว่า ไม่เคยเกิดขึ้น สมมติฐานที่สองคือการกลับชาติมาเกิด ตามสมมติฐานนี้ คนเราใช้ชีวิตต่างกันไป ต่างคนต่างไปเกิดใหม่ และในชีวิตปัจจุบันที่เราอาศัยอยู่นั้นบางครั้งรู้สึกคุ้นเคยก็เพราะว่าเราเคยไปมาแล้ว และได้สัมผัสฉากนั้นในชาติที่แล้ว ที่ 3 คือทฤษฎีสัมผัสที่ 6 ด้วยสมมติฐานนี้ สันนิษฐานว่าเรามีประสาทสัมผัสพิเศษและสามารถทำนาย มองเห็นอนาคต หรือมีลางสังหรณ์พิเศษเกินความสามารถของคนทั่วไป ต่อไปเป็นสมมติฐานที่ตั้งขึ้นบนพื้นฐานของเหตุผลทางวิทยาศาสตร์หนึ่งตามประวัติข้อมูล มีการเสนอสมมติฐานโดยอิงจากข้อเท็จจริงที่ว่าสมองได้รับข้อมูลจากแหล่งต่างๆมากมาย และประมวลผลโดยส่วนต่างๆของสมอง เช่น เมื่อครูบรรยาย คุณเพิ่งได้ยินเสียง เพียงแค่มองคอนสัมผัสลมจากพัดลมข้อมูลรอบๆตัว ข้อมูลเหล่านี้โดยปกติสมองก็รับรู้เป็นฉาก อย่างไรก็ตามบางครั้งอวัยวะ หากมีอะไรผิดพลาด ข้อมูลชิ้นหนึ่งมาทีหลังซึ่งมักจะเป็นภาพ สมองจะสับสนว่าข้อมูลที่มาทีหลังเป็นอีกฉากหนึ่งซึ่งสันนิษฐานว่าฉากหลังเป็นฉากเดียวกันมาก ถึงแม้จะเป็นฉากเดียวก็ตาม จึงจะคุ้นเคยแต่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ทฤษฎีที่ 2 คือความสับสนในความทรงจำ คุณจำบางสิ่งจากอดีตได้ แต่ไม่ชัดเจน ตัวอย่างเช่น ไปนั่งโต๊ะเก้าอี้ภาพตกแต่ง พัดลมและคนหน้าตาดี และสิ่งของอื่นๆอีกมากมาย แต่คุณจำสิ่งที่น่าประทับใจเช่นโต๊ะ พัดลม และพนักงานเสิร์ฟหน้าตาดี แต่จะจำหน้าเธอไม่ได้ ปัญหาคือความจำจำได้แค่บางอย่าง พอเห็นสองสิ่งนี้ก็มีเรื่องให้จำก็นึกว่าฉากนี้คุ้นมาก เคยไปที่นี่มาก่อน ที่ 3 คือทฤษฎีการกระจายตัวแบบรวมเป็นหนึ่งเดียว ตัวอย่างเช่น เมื่อคุณไปชายหาด ดวงตาของคุณจะสแกนฉากนั้นอย่างรวดเร็ว แล้วหยุดที่ผู้หญิงคนหนึ่ง หลังจากตรวจดูทุกส่วนโค้งของร่างกายของเธออย่างละเอียดแล้ว ดวงตาของคุณจะกลับไปที่ชายหาดเพื่อค้นหาและมองผู้หญิงคนอื่นๆ และเมื่อคุณหันหลังกลับจะพบว่าชายหาดแห่งนี้คุ้นเคยมาก นั่นก็เพราะว่าไม่นานมานี้ใน1 ใน 1,000 วินาที ฉากเหล่านี้ทั้งหมดคุณจับตามองไว้ แต่เพราะสมองของคุณจดจ่ออยู่กับส่วนโค้งของหญิงสาวจึงลืมภาพนั้นไป ที่ถ่ายมาจึงพบว่าฉากปัจจุบันคุ้นชินกับบางอย่างในอดีตมาก ทั้งที่ไม่เคยไปที่นี่ มีอีก 2-3 ทฤษฎีแต่เราเลือกและนำเสนอเฉพาะทฤษฎีที่ได้รับการสนับสนุนและฟังดูสมเหตุสมผลที่สุด แต่อย่างไรก็ตาม สมมติฐานทั้งหมดที่หยิบยกมาไม่มีหลักฐานพิสูจน์ความถูกต้อง คุณคิดว่าเมื่อปรากฏการณ์นี้เป็นเพียงความรู้สึกเพียงชั่วครู่ ช่วงเวลาหนึ่ง เวลาเร็วเกินไป มันยังคงอยู่ในสมองของมนุษย์ ไม่ใช่สิ่งที่ปรากฏต่อหน้าต่อตาอย่างหัวใจหรือพวกเส้นผม ดังนั้นนักวิทยาศาสตร์จึงถ่ายภาพไม่ได้ บันทึกไม่ได้ ไม่สามารถผ่าเพื่อการวิจัยได้ พวกเขาจะทราบได้อย่างไรว่าความจริงคืออะไร ปรากฏการณ์นี้จะเป็นประสบการณ์ที่น่าสนใจสำหรับเรา สำหรับการอธิบายมันใช้เวลานานเราจะไม่สามารถอธิบายปัญหาได้จากวิดีโอนี้ คุณจะได้เรียนรู้บทเรียนที่ไม่สามารถอธิบายทุกอย่างได้ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอ แล้วพบกันใหม่